New Say Hello 6 สำหรับชั้นป .6 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม มาเรียนต่อหน้า 64 นะครับ หนังสือป .2 นะครับ Smile ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะ Workbook เป็น Festival Merry Christmas นะครับ ก็คือ Festival แปลว่าเทศกาลนะครับ Merry Christmas นะครับ Merry แปลว่าบันเทิงนะครับนะ มีความสนุกสนาน Christmas ก็เป็นวันคริสต์มาสคำสั่งบอกว่าให้ count ก็คือให้นับ the decoration decoration แปลว่าสิ่งที่นำมาประดับตกแต่ง and และ write ให้เขียน the number เขียนจำนวนลงไปนะครับว่าเช่นดาวนะครับนะ มีกี่ดวงก็ให้เขียนจำนวนลงไปเลย นักเรียนลองนับดูนะครับ แต่ในที่นี้หนังสือเขาเฉลยมาให้แล้วก็คือ ดาวมีจำนวนแค่ดวงเดียวนะครับ ก็ใส่ number คือหมายเลข1ลงไป นี่นะครับ พอมาดูระฆังนะครับ bell นะครับระฆังมี5นะครับนะ1 2 3ระฆังหรือดวงไฟประมาณนั้นนะครับ4 5นะครับนะ5แล้วก็ภาพอย่างนี้นะครับ ภาพคนนะครับ4ถุงเท้านะครับ2อันนี้อะไรเอ่ยนะครับ จานสีหรือสตรอเบอรี่นะครับ3แล้วก็ของขวัญนะครับ4แล้วก็เป็นรูปหัวใจนะครับ5อันแค่นั้นเองนะครับเขาเฉลยมาให้แล้ว ลูกก็ลองนับดูอีกทีนะครับ จบหน้า 64
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.